อ่ะดูบ้านสวนตอนเช้า บ้านยาย นี่ บรรยากาศแบบบ้านนอกเนี่ย คุณแม่คุณลูก ยายมาเที่ยวบ้านหน่อยยาย ยาย มาเที่ยวบ้านหน่อย
มาดีแล้ว
บรรยากาศเช้าเช้า บรรยากาศเช้าเช้า โอ้นี่ รั้วกินได้ รั้วกินได้ ไม้ฟืน
ตรงสูงแบบนี้ทองสูง ย่ายังกิน
ยางหมดนะ
<laughs> ก็ว่าบ้านไผ่นะ
บ้านกับหอย
อ่ะ
อ๋อบ้านยาปอย
บ้านยายปอยใบอะไรนะแม่ใบสะระแหน่เนาะ
ใบสาระแหน่
โอ
นี่ลำไยคิดตัน
้ งามแท้
อะไรก็ใบขี้ตั้น
ลำ
อะไร
มาลำไยคิดตันอ่ะมีหน่อย
อ๋อลำไยขี้ตั้นโอ
มันคือยังไง้อะแม่ลำไยกีตันคือ
นี่
ลำไยพันธุ์ไอ้นี่ไง
เมืองต่างประเทศเหรอเนี่ยเหรอต้นนี้เหรอ
เออ
เนี่ยเหรอ
ลำไยใช่เดินมานะลูกฮะ
กากับเนี้ย กากับเนี้ย
อ๋อกากับมี
มีใครจะจิกเนาะ มีไปไหนเจ๊สิ
บ้านผู้เฒ่า
ไปจิก
มันไปมา
นี่อย่าจิกกันเลย
โอ้
เอาอัน
สะระแหน่สวยมากเลย
มาจิกเด้อ
รู้ว่ากินได้ที่นี่
ได้
โอ้
มาปะแล้วจะลูกน้องมา
นี่อะไร
ต้นอะไรไหนนั่นต้นไหนบอก
ยายตรงเสาต้นอะไร
อะไรวะ
ไอ้อะไรแม็กไอ้อะไรเมลี่อะไร
อะไรเว้ย
รถเมลี่เปล่า รถเมลี่ ไอเนี่ยดาวเรือง
ดาวเรือง
ดาวเรืองสาระแหน่ กะเพรา เอาแล้วนี่ต้นอะไรอีกกันเนี่ยที่เสาเนี่ย
เคี้ยวเคี้ยว
เรามาชมสวนยายก่อน
เคี้ยว
โอ้
ปาง
โอ้สาระแหน่เต็มเลย
ไม่ใช่โน่นต้นใหญ่โน่น
เขาปลูกพักไว้เหมาะดิ
เอ้าแล้วนี่อะไร
เนี่ยดูเด้อ
ที่อยู่ในโฟมอะไรในตะกร้า
ไม่ใช่
ในโฟมอ่ะ
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายปลูกไอ้นั่นไง
ฮะ
ปลูกน้ำ
ปลูกน้ำ
ไอ้ยะแจ๋ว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 
นี่ไงนี่ไงว่าจะไปทำกับพี่เลียมอยู่
ไอ้นี่อะไรนะแม่
<laughs> ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายอ๋อที่เขาน่าขายเป็นกำเนาะ
อ่าใช่ใช่
โอ
เขาปลูกในน้ำไงเอาน้ำใส่
้ นี่ต้น
อันนี้ต้น มะปราง
นี่
ปลูกกอลำไยคิดตั้นอ่ะ
นี่เหรอลำ
จะปลูกอยู่
แม่ก็มีนะฮะ
เบิด
กล้าหลายอัน
หลาย
โอ้โหรั้ว
ทำมาขายอ่ะ
อ๋อ
บ้านคุณยายรั้วกินได้
กล้าแต่เฮือน่ะ
ก็ว่าเนี่ยถามคนทำดูคนทำอยู่บน
เงียบ
โอ้
เฮียน
รถเต็มเลย1 2 3 4 5นี่รถมีกระเช้าข้างหลังด้วยไว้บรรทุก
บ้านเขาลงเลย มอด อืม
ผลไม้ไอ้ตายแล้ว บรรทุกผลไม้ โอ้โหนี่รอบรั้วกินได้หมดเลยเนี่ย
ตักตอกสารอันนี้ให้เขา
เออ
โอ้
อ๋อ
กินได้หมดเลยรั้วบ้านนี้เจ๋วเจ๋ว
เข่งก็ทำเนี่ยเข่งก็ทำขาย
เอ้าเข่งก็ทำขายโอเค
อืมเก่งไปทำขาย
ขายลูกจะบาทเนาะ ยาย
หน่วยหน่วยละเท่าไหร่
นี่ มันหามา350
350
ลูกละ
เออเพราะว่ามันสารยากอยู่นะนั่น
เอ้า ไอ้นี่
เนี่ยอันนี้ก็อย่าง
เออ
อ้าวนี่ใบอะไรอีกแม่
นี่ว่า 300
นี่ใบอะไรอีกเนี่ย
อะไรก็ใบพักพิงพักไผ่ใบไอ้
ผักไผ่ผักไผ่
อันนี้สะระแหน่สะระแหน่นี่อะไร
พักไผ่ อืมใบพักไผ่พัก
นู่น ต้นอันนั้นน่ะ
กับลาบ
ขับลาบเลย
ต้นใหญ่ต้นอันนั้น
อ๋อ
นี่ผู้เฒ่า
ปลาเป็นยกไป
ปนปัว
เออ
ดูนะลำไยที่ตั้นนั้น
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
อ๋อ
อ่ะ โอ้โห
กามันนะ
นู้นก็เป็นดงของแปลงกล้าทุเรียนป่ะ
กาม นี่กะนี่กะเลื่อนอ่ะ
เออท่านไหนนะ
อ๋อ
ทุเรียน
ทุเรียนไผ่เบอร์อา
ลิงหลนป่ะ
ตั้นนะต้นนั้นนะ
อ๋อเขาเพาะไอ้ก้าไอ้นั่นลำไย
ลิงหลนป่ะ ไหน
นี่ถ้าจะลงก็ลงลำไยนี่
โอ้ นี่
ลำไยขี้ตั้น
สี่ปีจะเป็น
ไหน
หน่วย
นะ
ไหน
กี่ปีก็
3 ปี 4 ปีเป็นนะไก่ซื้อมา
ไหนเธอ
อ๋อ
คือต้นกันนะนะโม้หน่อยเด้อ
เธอไหนเธอไหนเนี่ย
นี่ไงลำไยไอ้เนี่ยต้นเนี่ยเพราะว่าต้นมัน
โอ้คือตั้นเหรออ๋อนี่เป็นลำไยของ
3 ปี 4ปี หน่วยไอ้หน่วยใหญ่ๆนั่นแต่ก็
หน่วยใกล้ๆมากอกนะ
อ๋อ
เปียกมันแข็ง
เออเออ
นี่คือพันธุ์ต่างประเทศเหรอ
ใช่ลูกแบบลูกใหญ่ๆอ่ะ
อืม
อืม
เจ้าเจ้าเจ้า เออ
อืม
เราดูบรรยากาศบ้านยายหน่อย
ต่อก่อน
อ๋อไปตักที่ไหนน่ะ
อืม
น้ำมันมือกลางมัน ให้ของให้ ขนาดพวก
อืม
นะลูกก็ให้ลูกของอันนี้
เอ
เดินในทุ่งนาก่อนได้แล้ว
อะไรบนก็มา
บ้านยกพื้นทรงสูง
พอลูกเล่นอย่างเงี้ยต้นมาอะไรบนก็มา
โอ้โห
อ่า
โอ้
อะไรบนก็มาคนเดียว
อ๋อ
นี่ ครั้งที่แล้วเปิ้ลมาแล้วมาคนเดียว
อ๋อ
ออกมาแล้วออกมาแล้วทิ้งแล้ว บอกตายเขา
ถ่ายรูปแล้ว เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
ต่อไปถ่ายไปลงยูทูบ
โอ้สารแหน่เต็มเลย
ลูกก็มีงานบอกแกถ่ายเขาเจ้ามากอ่ะ
สารแหน่เต็มเลยโอ้โห นี่ก็ทำไอ้
อ๋อครั้งที่แล้วคุณมาแล้วใช่ป่ะคุณมานี่เหรอ
ไอ้ ใช่ใช่ใช่ฉันรู้จักหมดแหละ
อ๋อ
บ้านนอกเนี่ยโอ้โหสารแหน่นี่เต็มเลยรั้ว
เออก็บอกแล้วไม่ต้องซื้อไง
กินได้นี่บ้านยายก็
บอกว่า อืมนี่ไงทำเนี่ยทรงสูงแบบเนี้ย
เอานี่เครื่องปั๊มด้วยปั๊มน้ำ
เออ ดีไหมอะทรงสูงแบบนี้
โอเคโอเค
มันได้นั่งข้างล่างได้ไง
นี่ ฟิลข้างหลังนะฮะไอ้นี่ไอ้
อืม
ต้นหอมนะ
เออเขาปลูกหอม
นี่ต้นหอมนะครับ ยอดโผล่มาแล้ว นี่เราพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศตรงทุ่งนาหน่อย นี่ห้องน้ำยายก็ห้องน้ำอ้าวมาแล้วถึงแล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
รู้ว่ากินได้หมดแล้วครับนี่เห็นไหมเนี่ยนี่อะไร
ใช่ถูกต้อง แตงกวา
แตงกวา อ่ะเพื่อนๆมาดู
นี่ไงใบพลูที่เขาเลี้ยวอ่ะ
เอ้าจะพลูอีก
อันนี้ใบเตยเห็นไหม
อันนี้ใบเตย
ได้หมด อืม
นี่ครับต้นหอม นี่ เรามาอยู่ตรง เพื่อนๆดูบรรยากาศนะโอ้โห นี่อยู่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับอำเภอลับแล นี่อยู่ด้านหลังหมู่บ้าน ด้านหลังหมู่บ้าน เอ้า แม่มันแสงลงมาเนี่ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับผม เพื่อนๆดูบรรยากาศนะครับ นี่ บ้านเราก็อยู่ ติดกับ ทุ่งนาธรรมชาติจริงๆนะครับผม เจ้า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  สุดยอดสุดยอดเรามาศึกษาต้นไม้ต่อไอ้ผักพืชผักต่อ พริก โอ้โหกินได้หมดเลยนี่ขนุน
อืม ได้เลยอันนี้ใบพลู
ขนุน
ก็มา
อ้าว ไก่สุ่มอยู่ในนี้ด้วยนี่ไก่ชนป่ะนะ โอ้
เขาปลูกอันนี้
กอเอ๋ยกอไก่ ยายก็มาใส่เมื่อกี้ อ่ะ โอ้โห นี่กินได้หมดเลยเนี่ยเดินไปเดินมาเนี่ย นี่ โอ้โห ลาบเลิบไม่ต้องเลยเนี่ยมีพร้อมเลย
ครับผมลูก
นี่ต้นหอม เฮ้ยต้นหอมอะไรเนี่ย รู้ว่ากินได้หมดเลยบอล เฮ้ย กินได้หมดกินได้หมดนี่ผักที่เรา ซื้อตามตลาดแต่เราไม่รู้จักนะ บางชนิดไม่รู้จัก เอ๊ะเจ๋วเจ๋วเอ้านี่ตามมาด้วยเนี่ย โอเค ครับ นี่เธอมันสุดยอดป่ะของยายเนี่ยอะไรเต็มเลยเนี่ย
อืมเข่งไงเขาสารเข่งขาย
สุ่ม สารเข่งขาย อันนี้น่าจะเป็นที่เก็บอุปกรณ์การเกษตร
อืม
โอ้โห ไม่ธรรมดานี่ เจ้าอ่ะรีวิวบ้านหน่อย แนวของบ้านสวน นี่ ผลไม้ รั้วเต็มบ้านเลย
เนี่ยคุณกาซี่เนี่ยประมาณเท่านี้ คุณกาซี่เนี่ยมีห้องข้างล่างแล้วก็ข้างบน เออเนี่ยประมาณเนี้ยนี่เลย ก็เรียบๆง่าย
ก็นี่ไงฉันบอกแล้วทรงนี้
ๆอืมอันนี้แหละ เห็นไหมข้างบนก็มี
ถือว่าทำให้ได้สวย
เออแล้วก็ปูฟงปูฝ้าก็โอเค
โอเค
อืม
ก็ถือว่า เพื่อนๆมาดูบรรยากาศ อ่ะ เราก็จะเดินทางกลับ นี่ต้นดาวเรืองอ่ะ ต้นดาวเรือง ดูทุกมุมเลย อ่ะ เดี๋ยว ดูมุมบ้านไกลๆหน่อย อ่ะ มุมบ้านไกลๆ
เดี๋ยวให้แม่จ๋าไปก่อนนะ
แม่มัน โอเค